สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดเณรแก้วนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณ ซื้ออะไรก็ดี ขอให้มีทุกท่าน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์ให้มาจริงนะครับ คำนวณได้เลข 9 9 ก็ไปบนเข้าหลักหน่วย แต่ว่าผมไม่ได้ลงให้นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา แอดเณรแก้วคำนวณได้เลข 6 ทุกท่าน ได้เลข 6 มาลุ้นกันครับ 6 จะมาไหม ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ขอให้มี 6 นะครับ แนวทางสูตรคำนวณของแอดเณรแก้ว ส่วนวันที่ก็ด้านบนนะครับ 17 มกราคม ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดเณรแก้ว ใบนี้เป็นสูตรคำนวณสองตัวทางเหนือนะครับ สูตรของอาจารย์มัดรวมกันได้ก็อยู่ด้านล่าง สังเกตให้ดีจะมีชุดที่อาจารย์เน้นมาให้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็คือที่อาจารย์ตีกรอบมาให้ตรงนี้ทุกท่าน ไล่เรียงดูเอานะครับ แคปหน้าจอใบนี้ไป ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบ 3 ตัว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายนะครับ แนวทางของอาจารย์มีเลข 5 แถมเลข 9 นะครับ ไปบน สำหรับงวดใหม่ได้ 421 ทุกท่าน 421 ชอบก็พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้นะครับ เป็นเพียงสูตรคำนวณ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดกิมเคย งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายนะครับ เป็นสูตรคำนวณเด่น 110 หน่วย แนวทางของอาจารย์ก็เข้าตรงตามตำแหน่งนะครับ 100 มี 2 10 มี 0 แล้วก็หน่วยมี 9 งวดก่อนอาจารย์ให้มาจริงนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน หลักร้อยของอาจารย์คำนวณได้ 690 หลักสิบได้ 0289 หลักหน่วยได้ 692 ทุกท่าน ชอบก็ไปมัดรวมแล้วก็ดึงชุดเด่นเอานะครับ แนวทางเด่นร้อยสิบหน่วยเลขสูตรคำนวณของแอดกิมเคยทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านล่าง 17/1/2568 ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกิมเคยใบนี้เป็นข้อมูลชุด 3 ตัวนะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์ ก็มี 209 ตรงๆนะครับ งวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน ใครชอบก็แคปหน้าจอ แล้วก็ไปต่อยอดเอาทีหลังนะครับถ้าไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านได้นะครับ เพราะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับแนวทางของแอดกิมเคย ใบนี้เป็นข้อมูลชุด 3 ตัว วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ 17/1/68 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสนล่างเลขเด็ดแบบ 4 ตัว รูปแบบนี้ของแอดกลมเกตนุชงวดที่ผ่านมามา 2 ตัวเลยทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้ 1357 ก็มี 1 กับ 5 นะครับ สูตรนี้ของอาจารย์ 4 งวดหลังสุดก็เข้าทั้งหมดนะครับสำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ 1356 ทุกท่าน 1356 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางสนล่างนะครับ แบบ 4 ตัวของแอดกลมต่อมาครับใบนี้ก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวทางใต้นะครับ ชุดเต็มของอาจารย์งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปทุกท่านไม่มี 51 นะครับใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น 17 สูตรนี้ 4 งวดหลุดไป 1 นะครับ เข้า 3 งวดใหม่ก็ใบนี้ทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับจัดไปครับข้อมูลชุด 2 ตัวทางใต้ชุดเต็มของแอดกลมต่อมาจะเป็นแนวทางของแม่พรสวิตนะครับ สูตรคำนวณเลขเด่นทางเหนือคำนวณได้เลข 1 ตัวเดียวนะครับแม่พรสวิตบอกว่าปักหลักหน่วยทุกท่าน ข้อมูลชุด 2 ตัวที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น ก็จะมี 3141 แล้วก็ 61 นะครับ 3141 แล้วก็ 61 อีกข้อมูลหนึ่งของแม่พรนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวทางใต้นะครับ ทำได้ทั้งหมด 6 ชุดด้วยกัน มี 30 50 60 31 51 แล้วก็ 61 ทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านล่างครับ 17/1/2568 ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลทางใต้รูปแบบนี้ทุกท่าน อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 35 53 45 แล้วก็ 54 ก็ 2 ชุดนะครับ ก็จะมีชุดกลับด้วย 17 มกราคม 2568 ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดชอบส่วนตัวของแอดสิงห์นำโชคนะครับ สูตรคำนวณตัวเด่นของอาจารย์ได้ 3 กับ 4 นะครับ แล้วก็ 2 ตัวที่มัดได้ที่ทำได้ ก็จะมี 04 42 43 46 74 94 30 37 39 มีชุดกัน 1 ชุด 44 ด้านล่างทุกท่าน แนวทางชุดชอบส่วนตัว ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดเน้นของแอดเอื้อยลานะครับ 3 ตัวของแอดเอื้อยได้ 517 นะครับ 517 2 ตัวก็คือ 17 ส่วนชุดทางใต้ได้ 37 ชุดเดียว ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดไก่นะครับ เป็นข้อมูลชุด 3 ตัว แอดไก่คำนวณได้ 6 ชุดทุกท่าน มี 384 385 386 884 885 แล้วก็ 86 นะครับ แนวทางขนมไทย งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2568 ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุด 3 ตัวของแอดเก้ามีนานะครับ นำมาฝากผู้ชมนะครับ เผื่อชอบ ใครชอบก็แคปหน้าจอไปต่อยอดเอานะครับ อาจารย์ใส่ พ.ศ. ผิดนะครับ เป็นปี 67 ไม่เป็นไรนะครับ เข้าใจตรงกัน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดน้ำพุชุดเดียวของอาจารย์คำนวณได้ 498 นะครับ 498 2 ตัวก็ 98 นะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์บัวคำศรี 3 ตัวได้ 268 กับ 548 ทุกท่าน 268 กับ 548 2 ตัวมี 68 48 73 แล้วก็ 95 สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดคน ป.4 สูตรคำนวณของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยนะครับ แนวทางเด่นทางเหนือได้ 7 เด่นทางใต้ได้ 8 ข้อมูลชุดทางเหนือก็ตรงนี้ มี 3 ตัว 2 ตัว ข้อมูลชุดทางใต้ก็ด้านล่างนะครับ 83 85 86 35 39 36 ชุดที่อาจารย์ชอบก็คือ 83 35 แล้วก็ 39 ต่อมาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ใบนี้สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ 4 อีกสูตรหนึ่งได้ 1024 ชุดมัดก็อยู่ด้านล่างนะครับ มีทั้ง 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัว อาจารย์บอกว่าสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ ต่อมาก็จะเป็นเลขตารางนะครับ เลขตารางของอาจารย์ แถวบนได้ 630 ตรงกลาง 7 ข้างล่าง 418 ครับ ชุดมัดด้านบนนะครับ ได้ 718 71 78 แล้วก็ 18 ต่อมาก็ชุดมัดด้านล่างนะครับ ได้ 914 91 94 แล้วก็ 14 คน ป.4 จับให้นะ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ